สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน วันนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ของครอบครัวศรีไพรของเรานะคะของคุณตาเจิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการหว่านข้าวนะคะ ของปีพ.ศ. 2565 นะคะ ปีนี้ข้าวราคาจะดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่เราก็หวังว่าราคาข้าวน่าจะดี เพราะอันดับแรกต้นทุนของปุ๋ยนะคะ ก็ถือว่าแพงแล้วเนาะฉะนั้นวันนี้นะคะการหว่านข้าวนะคะ ของคุณตาเจิมผู้ใหญ่ตุมนะคะของน้องๆเนาะวันนี้ขนาดจำนวน 60 ไร่ด้วยกันนะคะ เราก็เพื่อความเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ทันเหตุการณ์และท่วงทีทันฟ้าทันฝนเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องใช้ควายเหล็กเนาะควายเหล็กจำนวน4-5 คันด้วยกันนะคะ รวมไปถึงนี่ด้านข้างนี้นะคะ ยาคุมเนาะ ปีนี้เราเกรงว่าไม่รู้ว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้น จะแล้งหรือฝนจะมาเราไม่รู้ ฉะนั้นต้องคุมกันไว้ก่อนนะคะ ขนาดยังคนยังคุมนะคะ ข้าวเราก็ต้องคุมเช่นเดียวกัน ว่างั้น
แม่น้องก็ไม่ว่าถ้าพี่เบ้าจริงใจ รักเกิดจากใจไม่ใช่เงินทองน้องกาเด็กบ้านบ้านอาบน้ำชายคลองความรักเราสองเมืองนั่งลุงมโนราถ้าพี่รักน้องจริงแล้วพี่ต้องห้ามทิ้งกันละพี่ต้องขยันละทำมากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือน
โอ้วันนี้นะคะ นี่หลานชายสุดหล่อนะคะ ก็มาช่วยไถนานะคะ แทนพ่อเขาว่างั้นเนาะมีหลานก็หล่อหน้าตาดีทำยังไงเนาะใช่ไหมขยันด้วยนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจเนาะนี่ได้เลย
ไม่ได้แรงห้องเตและกลางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแรงเต้ห้องหัวใจคงไม่มีใครแบ่งถึงบ้านน้องอีอยู่พัทลุงนุ่งผ้าทุ่งละกินแกงน้ำเคยเด็กบ้านบ้านเหี่ยวพี่เป็นละลูกเคยเออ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 ชอบพี่อย่างแรง
น้องฟิล์ม รัฐภูมิว่างั้นนะคะ
รับครับช่วงนี้รับครับยาวไปยาวไป